สวัสดีค่ะอ่า <laughs> รู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกรอบนึงนะคะ น้องเมย์ค่ะร้านลูกอ่าน้องเมย์นางสาวเมสิณี เทพดานะคะ เป็นลูกสาวของคุณแม่เกสรบริษัทร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะ จริงๆแล้วตัวเมย์ก็เป็น otop เหมือนกัน อยู่เป็น otop otop สันกำแพงนะคะ วันนี้ก็เลยพอดีได้รับเชิญจากทาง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 อาจารย์ว่าอยากให้มาแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยขออนุญาตมา present เกี่ยวกับตัวของร้านลูกปัดนะคะ นอกจากร้านลูกปัด อ่าจริงๆแล้วเนี่ยร้านลูกปัดเรามีเว็บไซต์อะนะคะ เราก็ขายเป็นพวกอะไหล่อุปกรณ์ร้านลูกปัดจะอยู่ที่กาดหลวงนะคะ ขายเป็นอะไหล่อุปกรณ์ลูกปัด หัวซิป ตะขอก้ามปู ตะขออ่าพวงกุญแจอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนที่ทำงานพวกนี้อยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราจะมีเป็นโปรโมชั่นอ่าจะมีเป็นตัวที่เราขายดีก็จะเป็นพวกงานหินสีหินมงคลอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเป็นคริสตัลจีนคริสตัลพลาสติกเม็ดไม้ มีมีทุกอย่างค่ะ มีทั้งคริสตัลจีนคริสตัลของ Swarovski ก็มีแล้วก็เม็ดไม้อ่าแต่ตอนเนี้ยตอนนี้ที่เราขายดีก็คือเป็นพวกแบบหินนะคะหินสีหินมงคล แล้วก็พวกอ่าอุปกรณ์ตกแต่งของเราจะเป็นพวกงานกระจุกกระจิกอะนะคะ ตรงนี้เข้าใจว่าทุกคนน่าจะน่าจะเคยผ่านตาร้านลูกปัดกันแล้ว ก็เลยขอเสนออ่าเป็นธุรกิจใหม่ของร้านลูกปัดก็จะมีเป็นตัว label ด้วย อันนี้เป็นธุรกิจของใหม่ที่เมย์ทำเองกับกับแฟนแล้วก็กับเพื่อนๆเนี้ยค่ะ ก็อันนี้ตัวนี้ที่เมย์เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เป็นเทปละเอียดค่ะ เดี๋ยวส่งส่งต่อให้กันดูได้เลยนะคะ เทปละเอียดเนี่ยคือ แล้วก็ตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ คือป้ายคอเสื้อที่เราจะเอาไปตกแต่งเสื้อได้อะค่ะ เป็นป้ายยี่ห้อนั่นแหละค่ะ ตัวริบบิ้นของที่ร้านที่เราทำเนี่ยมีอยู่สามประเภทคือประเภทที่หนึ่งคือริบบิ้นซาตินริบบิ้นซาตินเนี่ยขั้นต่ำก็คือหนึ่งม้วนหนึ่งม้วนจะมีอยู่แค่สามสิบห้าหลาก็จะเป็นม้วนเล็กๆแต่ถ้าสมมุติว่า แต่ตัวริบบิ้นซาตินเนี่ยเขาจะมีเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษคือเขาจะมีหลายสีให้เลือก แต่ว่าเขาจะมันๆนะคะนี่เข้าใจว่าทุกคนน่าจะเคยใช้เนาะอันนี้คือตารางรา ค่ะราคาของของริบบิ้นต่างๆเนี่ยจะขึ้นอยู่กับขนาดของเขาค่ะ อันนี้คือริบบิ้นซาตินค่ะ อย่างที่เมย์บอกก็คือว่าถ้าขนาดเท่ากับที่ถือไปนะคะ ขนาดเท่านี้เนี่ย ก็จะเป็นขนาดประมาณ สิบสาม มิลหรือครึ่งนิ้ว ถ้าหนึ่งม้วนเนี่ยเราจะคิดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเราอยากได้ถูก ให้แนะนำให้ทำทีละห้าม้วน ราคาจะตกอยู่แค่ม้วนละ สองร้อยห้าสิบ บาท เราสามารถรวมสีได้ สมมุติว่าม้วนนี้สีชมพู ม้วนหนึ่งสีแดง ม้วนหนึ่งสีขาวได้ แต่ แบบสกรีนจะเปลี่ยนไม่ได้ แต่สีสกรีนเปลี่ยนได้ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า สิบ ม้วนก็จะลดเหลือแค่ สองร้อยสามสิบ บาทเอง แล้วก็ถ้า ห้าสิบ ม้วนก็จะเหลือแค่ สองร้อยสิบ บาท เราออกแบบให้ฟรี แล้วก็ส่งแบบให้ดูจนกว่าจะพอใจก่อนที่จะทำอะนะคะ อันนี้คือเทปซาตินนะคะ เทปซาตินจะเป็นม้วนเล็กๆเองค่ะ นิดเดียว อยู่หนึ่งม้วนจะมีแค่ สามสิบหก หลานะคะ แล้วก็ตัวที่เอาให้ถือ เอาถือให้ดูเนี่ย เขาเรียกว่าเทปฝ้ายเนื้อละเอียด ขนาดที่เมย์ถือให้ดูเนี่ยค่ะ คือขนาด สิบสาม มิล ราคาจะอยู่ที่ม้วนละ พันเก้าร้อย อันนี้คือขนาดของขนาดของริบบิ้นซาตินค่ะ ตัวขนาดที่เมย์เอามาจะเป็น สิบห้า มิลนะคะ ตัวที่ถือนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสิบสาม มิลเนาะ แต่ริบบิ้น อ่า อ่ะ ไม่ใช่ ขอโทษนะคะ เป็นเทปละเอียด เทปละเอียดเนี่ย เขาจะมีความตัวเนื้อของเขาจะเป็นเนื้อที่ทำจากฝ้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถย้อมได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นสีธรรมชาติของเขาจะเป็นสีนี้เลย ถ้าสมมุติว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเราจะเก่งเรื่องการการสกรีน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าทางทางลูกค้าเนี่ยมีมีริบบิ้นมาให้เราอ่ะ เราก็จะลดคิดเฉพาะค่าสกรีนได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะคือตัวอย่างที่แมวให้เนาะ อ่า ตัวอย่างที่แมวให้เนี่ยจะเป็น เอ่อ จะเป็นป้ายโลโก้ที่เราขายอยู่ที่ร้านลูกปัด เวลาที่ขายอยู่ที่ร้านลูกปัดเราจะขายอยู่ที่ประมาณ ห้า ตัว ยี่สิบ บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลาหนึ่งประมาณ สองร้อยห้าสิบ เพราะว่าเวลาที่เราทำบล็อกสกรีนมาค่ะ บล็อกสกรีนมันจะขนาดเท่ากับไม่เกินกระดาษ เอ สี่ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งบล็อกเราสามารถทำได้หลายๆรูป เพราะฉะนั้นถ้าที่เห็นอยู่เนี่ยหนึ่ง หนึ่งเส้นจะเห็นว่าหนึ่งเส้นเป็นรูปช้าง รูปนกยูง รูปนั่นรูปนี่อย่างเงี้ย เพราะว่ามันอยู่ในบล็อกไงคะ เราก็สามารถสกรีนได้
แล้วระยะเวลาการตักทำกี่วันได้
ค่ะปกติแล้วเนี่ยเราจะอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์
ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ลงพิมพ์เองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วขั้นตอนการทำสกรีน เอ่อ ขั้นตอนการทำริบบิ้นโลโก้ที่เมย์ทำเนี่ยนะคะ คือขั้นตอนเดียวกับการทำสกรีน อ่า สกรีนเสื้อเลยค่ะ เพราะฉะนั้นทำสีได้แค่สีเดียว แล้วเราก็ต้องใช้เวลาในการถ่ายไอถ่ายเฟรมอะค่ะ ถ่ายบล็อกเฟรมออกมาอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยคือถามว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีคนทำ เพราะว่ามันละเอียดมาก ถ้าสมมติว่าคนที่ไม่มีฝีมือจริงๆอะ เวลาที่สกรีนออกมา ตัวหนังสือจะหาย ใช่ แล้วความเสียหายมันจะเกิดขึ้นเยอะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ ขนาดตามนี้เลยค่ะ อันนี้คือกระดาษ เอ สี่ อันนี้คือขนาดเล็กสุด แต่ว่าถามว่าถามว่าจะใส่รายละเอียดได้เยอะไหมไม่เยอะนะคะ ก็จะเป็นแบบอย่างตัวหนังสือที่เคยทำให้ลูกค้าฝรั่งเขาก็จะเป็นแบบ Happy New Year อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครก็จะเป็นแบบเหมือนให้สำหรับ วาเลนไทน์ให้สำหรับลูกค้าอะไรค่ะ เพราะว่าตัวซาตินเนี่ยเขาจะมีความแพงในการที่ไปทำของขวัญอะไรเงี้ย มันก็จะทำได้ แล้วเราสามารถตัวริบบิ้นเนี่ย เวลาสกรีนอ่ะ เราใช้สกรีนสีเดียวใช่ไหมคะ แต่ตัวริบบิ้นอ่ะเราเปลี่ยนสีได้ไงสิบม้วนเอาไม่เหมือนกันสักสีสักม้วนเลยก็ได้ หรือว่าถ้าสมมติว่าทางทางทางพี่ๆย้อมสีกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ปกติอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้เทปเราซื้อเทปละเอียดของเราอะไปย้อม แล้วก็ให้เมย์กลับมาสกรีนก็ได้ค่ะ ไปดูที่ร้านลูกปัดก็ได้ค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวใหม่ที่เป็นธุรกิจใหม่ที่ที่ที่ร้านลูกปัด ใช่ไม่ไม่ได้ทำไง เพราะฉะนั้นรบกวนให้โทรหาเมย์
เข้าไปดูใน Facebook ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Facebook นี่เลยค่ะ J.M.P Label ป้ายโลโก้ ป้ายโปสเตอร์ เดี๋ยวมีให้เบอร์โทรดีกว่า เป็น อันนี้นะคะ Facebook อะค่ะ ตรงตัวที่เมย์เปิดให้นะคะ เมย์จะเอาราคาขึ้นไปให้แล้ว
ในวาระนี้มีส่วนมีส่วนลดพิเศษ
มีส่วนลดพิเศษอะไรเขาบอกเขาจะปัดเศษนะครับ อย่างสมมติพันเก้าก็จะเหลือพันหนึ่ง
<laughs> ประมาณเจ็ดบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างสมมติว่าเกินไปเจ็ดบาทหนูก็จะปัดเศษ <laughs> ก็ลดไปตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะไม่ก็เพราะว่าอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ มันไม่สามารถบอกได้ว่าจะลดเท่าไหร่ เพราะว่าไซส์ของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวลดให้แน่นอนอยู่แล้ว